ยืมนะเจ๊ยืม Gunnalove
สุดท้ายแล้วขอแรงๆเลยไม่ต้องยั้ง
อ้าว
เอาจากเด็กๆมาก่อนเด็ก
เส้นนี้
เจ๊สุดยอดเลยอะ
ๆยัง
เอาของเจ้ไป
หนูเล่นตั้งหลายรอบแล้วมีรอบนี้แหละมีคนเล่นด้วย
ความพยายามอ่ะมันต้องสำเร็จสักวัน
พี่นิวเป็นคนน่ารักตอนแรกคือแบบเป็นนิ่งๆไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากอะไรเท่าไหร่แต่พอแบบเข้ามาอยู่12คนแล้วก็แบบ ตายแล้วติดด้วยกันอะไรอย่างงี้คือนิวไม่ได้บอกว่าคือแบบนิวติดด้วยหรอแล้วนิวมาอยู่กับพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็แบบ แปลกๆอ่ะไม่รู้ว่าจะแบบยังไงอะไรก็กลัวเขาไม่เล่นด้วยกลัวเขาไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบอยู่กันไปแล้วนิวแบบ นิวชอบดูเขาเล่นกันอะชอบดูเจนนี่เล่นนะเจนนี่แบบเวลาเจนนี่หมั่นเคี้ยวหนูอะหรือหมั่นเคี้ยวใครอะ มันสุดๆอะ เหมือนกับที่เจ้สุดๆของเจ้อยู่มันว่าไม่รู้คือไม่รู้หนูชอบมากอะชอบเจนนี่มากแล้วหนูพูดคือหนูไปพูดกับที่บ้านหนูพูดกับที่บ้านหนูว่าอุ้ยเจนนี่ฮามากอย่างงี้คือหนูจะอย่างเงี้ยกับที่บ้านหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ยเจนนี่ฮามากหนูก็พยายามทำให้เหมือนนะแต่มันก็ไม่เหมือนว่ะแล้วก็แบบที่บ้านเขาบอกเออแต่ได้ยินชื่อพี่เขาก็รู้สึกแบบตลกแล้วอะไม่ต้องเห็นหน้านะ <laughs> เห็นชื่อเขาก็ตลกแล้วอะแล้วก็นิวก็ว่าแบบพี่เป็นคนจริงใจพี่ที่บอกว่าพี่บอกว่าพี่ไม่ใช่คนที่เป็นหลักปักฐานไม่ใช่คนที่ให้คำปรึกษาหรือเป็นผู้นำกับพวกเราได้มันไม่ใช่ทุกครั้งที่ เวลาพี่ออฟมีปัญหาหรือว่าใครมีปัญหาหนูบอกแนะนำไปหาพี่ซานิดูเขาอย่างนี้แต่ว่าเขา เป็นคนที่ตรง เข้าใจความเป็นจริงเข้าใจความจริง ไม่โกหกไม่คดเคี้ยวอะไรทั้งสิ้นอะและ พูดธรรมชาติทุกอย่างธรรมชาติเขามีความตลกสดใส คือเขามีทุกอย่างในคนคนเดียวอะ นั่นแหละไม่รู้ว่ารักเขามากเลยพูดจริงว่ารักเขาไม่เคยบอกนะแต่ คิดถึงAF6คิดถึงพี่นิกอีกแล้วอะคนเดียวแล้วแบบ ไม่รู้ ที่แบบว่า คนอื่นก็คิดถึงนะคะแต่คือแบบถ้าขาดพี่ไปหนูก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะได้ยิ้มไหมอะ
เดี๋ยวพี่ไปโอบ
ไม่เป็นไรคืออยากร้องก็ร้องไปเดี๋ยว กลัวอย่างเดียวตาบวมไม่เลิก
เมื่อวานบวมแล้ว
คือการร้องไห้มันไม่ได้บอกว่าเราอ่อนแอหรือมันไม่ได้บอกว่าเราแบบเศร้าเสียใจอะไรเงี้ยนะแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าแบบ คนอื่นที่ไม่ร้องเวลาคนอื่นร้องมันจะเจ๋งกว่าเขามันจะใจแข็งกว่าหรือว่ามันจะแมนกว่าไม่ใช่หรอก นี่มันเป็นน้ำตาแบบ ความปลื้ม มีความสุขที่ได้พูด มีความจริงใจที่ได้พูด
เอาทิชชู่ให้น้อง
ไม่ต่อ
คุณแจซอน
ค่ะก็หนูเจอพี่ซานิตั้งแต่ตอนมีออดิชั่น ภาคกลางอะค่ะ ก็ตอนนั้นจำได้ว่าไปเจอในห้องน้ำเนี่ยค่ะทีนี้หนูก็หันไปมองเพราะพี่ซานิแบบ character ไม่เหมือนคนอื่นนะคะแล้วหนูก็หันไปมองว่าเออพี่คนนี้แปลกดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเท่อะค่ะแล้วหนูก็ เออใส่ขนตาปลอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
นี่แต่ยัง เกิดมาก็เป็นอย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นคือ แบบว่าคนเท่แล้วแบบเออแบบมี prop อะไรแบบ
เป็นผู้หญิง
คนที่แบบดูเท่แต่แบบดูเป็นผู้หญิงตรงตานี่เป็นผู้หญิงแต่แบบดูบุคลิกแบบเท่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอหนูเจอหนูก็แบบเออพี่เขาแบบบุคลิก character หนูว่ายิ้มให้พี่ด้วยนะแต่พี่แบบพอมองแบบงงๆอะกำลังคุยกับเพื่อนเนี่ยอย่างงู้นอะไรคือเข้าห้องน้ำกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเออหรือว่าแบบอยากรู้จักพี่เขาแล้วเนี่ยพอ
ตกตะลึงความสวยอยู่
แล้วเนี่ย พอได้เข้ามาตอนที่รอบ final audition นะคะก็แบบ เหมือนก็ได้คุยกับพี่ซานิอะเนาะเราได้คุยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ต่างคนก็ต่างบอกเออเนี่ยหรือว่าพี่เข้าชัวร์ๆอะไรแน่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแบบคือแบบเหมือนก็ตอนนั้นก็เริ่มคุยกันกับพี่ซานิอะค่ะก็แบบชอบเพราะพี่เขาแบบเหมือนก็แบบ เป็นคนที่แบบเอ็นดูน้องอะหนูว่านะเป็นคนที่แบบดูแบบเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยคอยถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คนตลกเฮฮาสนุกสนานชอบปล่อยมุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มุกเขาไม่เคยแป๊กอะค่ะพัฒนามุกอยู่บ่อยๆ <laughs> พี่ซานิ <laughs> แล้วก็คนที่แบบมีเสน่ห์ค่ะคนที่แบบไม่ว่าจะร้องเพลงหรือว่า จะอยู่เฉยๆ character แบบเป็นคนบุคลิกดูเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะแล้วก็ คนที่แบบว่า ถ้าเกิดอยู่กับคนอื่นอะหนูว่ายิ้มได้อะขนาดหนูเห็นหน้าพี่แล้วหนูไม่ได้ยินเสียงพี่หนูก็ยังขำได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ยกแบรนด์ทั้งตู้เลย ไม่รู้จะเลี้ยงอะไรไม่มีตังค์
ค่ะ ก็ ตอนแรกดูไม่ตอนแรกที่หนูเห็นนะที่ไม่ได้ฟังพี่นะคิดว่าพี่แบบต้องแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยนะหน้านิ่งๆอะไรเงี้ยแต่พอได้มาแบบมาคุยอะไรเงี้ยแบบฮาสนุกค่ะ หนูรักพี่ซานินะ
ค่ะ
นุกนิก
พี่ซานิเราเจอที่ไหนนะอ๋อเราเจอที่เบาะนั่งพี่ซานินั่งอยู่กับนิวตี้ครั้งแรกที่เราเจอเราเรียกพี่ทั้งสองคนจริงเราเรียกกันว่าพี่ พี่นิวตี้คะเรามารู้ทีหลังว่าอายุน้อยกว่าช่างมันเถอะ ก็พี่ซานิก็คุยกันก็แบบตอนแรกก็ดูเป็นคนที่แบบ มีสาระมาก จริงๆคือเจ๊บอกว่าเจ๊ไม่มีสาระมันไม่ใช่นะเป็นคนที่มีสาระแล้วคือได้รู้จักกันมากขึ้นเนื่องจากความซนของหนูโดยการวิ่งไปกดออดห้องเจ๊พี่ซานิอยู่ห้องนี้ใช่ไหมอยู่ด้วยไปนั่งเล่นเกมอยู่ข้างๆแล้วเจ๊ก็เล่าแล้วก็เล่าให้ฟัง ไม่ใช่เจ๊บอกเล่นไปเลยลูกเล่นไปเลยเล่นไปเลย แล้วก็เจ๊ก็จะเล่าเรื่องเนี่ยเจ๊เป็นอย่างนี้นะหนูควรว่าอย่างนี้นะแล้วเจ๊ก็แอะแอะแอะหนูก็ไอบ้างเจ๊ก็แบ่งยาให้อะไรให้แบบทุกอย่างดูแล มีน้ำใจให้ตลอดแล้วก็อย่างเช่นตอนเช้าก็ยังมานั่งช่วยทำผมให้หนูอีกอ่ะ
เสียเวลามาก
ซึ่งมันเป็นอย่างนี้จริงๆก็บอกว่าเจ๊แบบเจ๊ผมสั้นเจ๊ก็ทำไม่เป็นหรอกนะเจ๊ก็ทำออกมาให้มันดีได้อ่ะบอก ก็ดีกับเจ๊ บอกว่า สุดๆแล้วอ่ะผู้หญิงคนนี้เธอทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะอะไรก็ตามสไตลิสต์เธอก็แบบทำได้อย่างนี้ก็ทำได้อย่างนี้ก็ทำได้คือดีหมดทุกอย่าง แล้วนิสัยนี้ใครว่าพี่ซานิไม่ดีนี่ไม่ใช่เลยเป็นคนดีมากเป็นคนให้คำปรึกษาน้องดีมากๆหนูมีปัญหาอะไรเจ๊ซานิหนูต้องทำอย่างนี้นะคะหนูเจ๊ว่าเจ๊มองเป็นอย่างนี้นะปรับตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้หน่อยนึง คือหนูชอบพี่ซานิที่เป็นอย่างนี้ แล้วคือ มันไม่มีใครมาแทนที่พี่ซานิได้ ก็อย่างที่นิวตี้บอกจริงๆว่า A6 ถ้าขาดพี่ซานิไปมันก็จบอะ คือหมายถึงว่าไม่ใช่จบอย่างนั้นนะคือแบบทุกคนอะถามเลยว่าถ้าขาดพี่ซานิไปทุกคนหัวเราะไหมก็ไม่มีอะไรให้เล่นไงก็จะเป็นแบบว่าตีหน้าเดียว อย่างงี้
เป็นตัวรองรับอารมณ์ ของทุกคนเลยอ่ะ
อะไรขอโทษแล้วแบบว่าก็จะมีพี่กิต อย่างเงี้ยถ้าพี่กิตเล่นคนเดียวก็ไม่สนุกสิก็ต้องมีเจ๊ซานิอ่ะมันถึงอยู่คู่กันไง
ทั้งคณะเลย
จริงๆแล้วแบบว่าแล้วพอพวกพี่เล่นด้วยกันนะมันจะเป็นแบบเอ้ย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 มันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดแล้วพี่แม็กก็จะเข้าร่วมวงพี่อิดก็จะเข้าร่วมวงจากที่เป็นคนนิ่งๆเงียบๆก็จะเฮกันหมดเลยแบบเฮ้ยมันตลกดีว่ะจากที่ตอนแรกไม่คิดว่าจะ เป็นคนที่มีอิทธิพลขนาดนั้นอะแต่คือ พี่ทำให้ทุกคนแบบ หัวเราะกับสิ่งที่พี่พูดหรือสิ่งที่พี่ทำได้ แล้วก็พี่ก็มีประสบการณ์ดีๆดีบ้างไม่ดีบ้างที่แบบพี่มีสั่งสมมาแล้วมาสอนทุกคนได้ว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะ คือโอ้สุดยอดผู้หญิงคนนี้ดีจริงๆอ่ะ รักพี่ซานิมากๆถึงแม้ว่า ใช่
อ่ะแอน
งงแบบ
แอนคิดว่าเจ้เป็นคนพรสวรรค์ ไม่ว่าจะเรื่องร้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอนคิดว่าคนมันทำไม่ได้ทุกคนก็คือทำให้คืออย่างเงี้ยพูดแล้วขำอะ ทำให้คนอื่นมีความสุขได้ทุกคำพูดของเจ้มันยากมากนึกออกปะคะ นั่นแหละ ก็ อยากจะเข้าไปติ๊กติ๊กติ๊กกับเจ้ตลอดเวลาอยากถามเจ้ทำอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็ เจ้เป็นคนที่เราสามารถดึงดูด ให้ทุกคนสนใจได้แล้วก็ เป็นหนึ่งเดียวกันน่ะนึกออกปะคะ แล้วก็เป็นคนคือแบบ ให้คำปรึกษาได้อะอยากที่จะบอกเจ้ด้วยถ้าเกิดแอนมีอะไรที่อึดอัดหรืออะไรแอนก็เลือกที่จะปรึกษาเจ้ด้วยอะนึกออกปะคะไม่ได้แบบ คือไว้ใจเจ้อะ แล้วก็ รู้สึกสนิทใจมาก อยากอยู่กับเจ้รักเจ้
รักหนู